สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ว่าพาคุยนะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะทุกๆวันพุธกลางสัปดาห์นะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกาทางสวทระนอง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะเราพบกันวันพุธที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะก็ถือว่าเป็นเทปแรกของรายการต้อนรับศักราชใหม่ด้วยนะคะยังคงรับหน้าที่ดำเนินรายการโดยดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมค่ะวันนี้นะคะเราก็ยังคงได้รับเกียรติจากทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองค่ะนายสุริยันต์ กาญจนศิลป์นะคะร่วมพูดคุยกับเราด้วยสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็คงจะพูดถึงในเรื่องของการร่วมมือกันนะคะในหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่จังหวัดระนองนะคะที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้สัญจรไปมาในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ความปลอดภัยในทรัพย์สินมากที่สุดค่ะซึ่งการดำเนินการนะคะก็พร้อมกันทั่วทั้งประเทศตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จวบจนวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะทางรายการคงจะต้องเรียนถามท่านผู้ว่าแบบนี้นะคะว่าผลการดำเนินการเพื่อป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดระนองนะคะโดยสรุปที่ผ่านมาภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวระนองที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าช่วงเทศกาลที่สำคัญสำคัญนะครับเทศกาลปีใหม่ก็ดีสงกรานต์ก็ดีนะครับพี่น้องประชาชนจะเดินทางกลับบ้านนะครับมาเยี่ยมครอบครัวมามาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาสนุกสนานกันตามประเพณีวัฒนธรรมที่ถือปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ ทางราชการเนี่ยก็จะให้ความสำคัญในเรื่องตรงนี้เป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุการสูญเสียให้มากที่สุด จังหวัดระนองนะครับได้จัดตั้งศูนย์ชื่อว่าศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับก็ได้มีการระดม หัวหน้าส่วนราชการส่วนราชการทุกส่วนนะครับมีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนภาคประชาชนทหารตำรวจนะครับมาร่วมกันในการที่จะวางแนวทางในลดความสูญเสียในเรื่องชีวิตทรัพย์สินของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานะครับก็อยากจะขอเรียนว่า ทุกส่วนราชการได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือการ จัดตั้งจุดตรวจนะครับจุดตรวจหลักแล้วก็จุดตรวจรองหรือว่าจุดบริการประชาชนเนี่ยนะครับ จุดตรวจหลักเนี่ย เราจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ จุดหลักทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สิบจุดนะครับในห้าอำเภออำเภอละสองจุดนอกจากนั้นก็จะมีจุดบริการประชาชนนะครับซึ่งทางเทศบาลทางอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านได้จัดตั้งขึ้นนะครับก็มีอีกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดครับ
ค่ะ
นะครับเป็นจุดที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนอกจากนั้นนะครับ จังหวัดนะครับก็ได้มีการประชุมกันทุก ทุกวันนะครับตอนเวลา สิบนาฬิกานะครับเพื่อวิเคราะห์สาเหตุเหตุต่างๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างไรเอามาวิเคราะห์กันว่าหาสาเหตุแล้วก็แนวทางที่จะแก้ไขปัญหาหรือป้องกันปัญหาต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง การ กำหนดมาตรการเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากจุดที่เราเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนไปเที่ยวเยอะไปใช้บริการเยอะนะครับครับก็ก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาก็เรียบร้อยด้วยดีครับ
ค่ะ ก็คือ อ่าเราดูการทำงานกันเป็นวันต่อวันนะคะ สรุปเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนอุ่นใจได้ในช่วงที่ปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ทั้งเดินทางกลับและก็เดินทางไปนะคะ ก็สร้างความ เขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับประชาชนด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ แล้วอย่างในส่วนของการให้บริการทั้งหมดนะคะ แล้วก็สรุปยอดนะคะ ก็ซึ่งทางจังหวัดเองนะคะ ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะเพราะว่ามีในส่วนของสถิติการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
เอออย่างนี้ครับเอ่อพูดถึงว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันที่เราเรียกว่าเจ็ดวันอันตรายนะครับก็คือมีแนวโน้มว่าจะมีอันตรายมากเนี่ยนะครับของจังหวัดระนองนะครับเกิดขึ้นทั้งหมดสิบสองครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ปีนี้มากกว่าปีที่แล้วหนึ่งครั้งปีที่แล้วนี่เกิดแค่สิบเอ็ดครั้ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเอ่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับกลับน้อยลงปีที่แล้วนี่เกิดสิบเอ็ดครั้งแต่ผู้บาดเจ็บทั้งหมดยี่สิบสองรายแต่ปีนี้เกิดขึ้นสิบสองครั้งแต่ว่าผู้บาดเจ็บเพียงสิบเอ็ดรายนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นที่น่าเสียใจนะครับก็คือมีผู้ที่เสียชีวิตสองรายก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตสามราย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับจังหวัดพยายามอย่างยิ่งเลยที่จะ ไม่ให้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ เกิดขึ้นสุดวิสัยที่จะ แก้ไขนะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจาก มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งบรรทุก สาลี่หรือว่ารถพ่วงนะครับขนของเนี่ยมาตัดหน้ากระทันหัน นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ยนะครับก็เกิดจากมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เมาสุรานะครับ ไปเสียชีวิตที่ จังหวัดชุมพรนะครับคือสรุปแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนว่า สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุและพฤติกรรมที่เสี่ยงเนี่ยก็เกิดจากการเมาสุรานะครับแล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์นะครับเกิดอุบัติเหตุมากสุด เกิดขึ้นช่วงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาแปลกนะครับกับเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา
ค่ะ
ช่วงเช้านะครับเช้าถึงเที่ยงนะครับแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในช่วง อายุพูดง่ายๆว่าวัยรุ่นนะครับคือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดนอกจากจะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวแล้วสิ่งที่จังหวัดดำเนินการอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ ใช้มาตรการบังคับทางกฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับมีผู้ที่ถูกดำเนินคดีนะครับเพราะว่า มีพฤติกรรมที่เสี่ยงเนี่ยนะครับไม่มีใบขับขี่ แล้วก็ไม่มี ไม่มีใบขับขี่นะครับดื่มสุราอะไรต่างๆรวมทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบกว่ารายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมถึงอุบัติเหตุของจังหวัดระนองนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศเนี่ยเราอยู่อันดับที่หกสิบห้า หกสิบห้านี่หมายถึงว่า
ค่ะ
เป็นอันดับที่ดีนะครับอันดับที่มีอุบัติเหตุมากที่สุด นะครับเสียชีวิตมากที่สุดก็จะอยู่ในอันดับหนึ่ง สอง สามเป็นต้นมานะครับครับเราอยู่ในอันดับที่หกสิบห้าของเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าในปี
ค่ะ
ปีต่อไปนะครับก็คือเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็จะหามาตรการต่างๆที่จะพยายามทำให้เ เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไม่มีผู้ที่เสียชีวิตให้ได้ครับ
ค่ะก็ถือเป็นเรื่องราวนะคะที่ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันถึงแม้ว่าจะมีการสูญเสียขึ้นนะคะเราก็คงจะไม่อยากจะให้เกิดนะคะกับช่วงที่มีความสุขและก็พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวและอีกเช่นเดียวกันนะคะว่าในเดือนเมษายนที่ใกล้จะถึงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันหยุดยาวและก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะของพี่น้องชาวไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะในส่วนนี้นะคะจังหวัดระนองได้มีมาตรการที่จะรองรับและก็ดูแลสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไงบ้างคะท่านคะ
คือในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงเนี่ยครับหลักใหญ่ๆเนี่ยเราก็คงจะ ดำเนินการแบบในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะครับคือทางด้านคนด้านยานพาหนะสถานที่นะครับทาง
ค่ะ
ด้านระเบียบกฎหมายนะครับในด้านคนเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ยึดมั่นหรือว่า ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเนี่ยนะครับก็คงจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีจิตสำนึกคืออยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกเมาไม่ขับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างรายแรกที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนที่ขับเนี่ยนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรทุกอย่างขับรถก็ไม่เร็วนะครับแล้วก็ ไม่เมาสุรานะครับแต่เกิดจากรถตัด หน้าโดยกระทันหันนะครับวันนี้เลยต้องมานึกถึงว่า วิธีการที่จะป้องกันปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ขับวันนี้ต้องอย่าขับเร็วนะครับแล้วก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาคิดอยู่ตลอดเวลาว่า
ค่ะ
อาจจะมีอะไรมาตัดหน้าเรานะครับ อาจจะมีสัตว์เลี้ยง อาจจะมีรถนะครับ อาจจะมีคนนะครับตัดหน้าเรากระทันหันเนี่ยเราจะ เบรกอยู่ไหมนะครับ ต้องคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คือพูดง่ายๆว่าต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับ ยานพาหนะก็เช่นกันนะครับ ยานพาหนะวันนี้นะครับเอ่อต้องเข้มงวดกวดขันนะครับ ดูให้พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ รวมทั้งสภาพถนนหนทางทางต่างๆนะครับ จังหวัดก็จะเร่งดำเนินการให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ จุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ เป็นทางโค้งนะครับ ก็จะพยายามแก้ไขนะครับ อาจจะติดป้ายติดแสงสว่างให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือทำทำไหลทางทางให้เพิ่ม
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมทั้งมี การติดสัญญาณนะครับต่างๆนะครับ จุดที่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นจุดเสี่ยงจุดเสี่ยง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คิดว่า ในช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับจะต้องไม่ให้มีรถสิบล้อหรือว่ารถใหญ่ๆเนี่ยจอดอยู่ข้างๆทาง เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ค่ะ
มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็อยากขอความร่วมมือจากผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ ว่าวันนี้ถ้าท่านจะจอดรถซื้ออะไรหรือทำธุระอะไรเนี่ยต้องขอให้จอดเข้าไปที่ลึกๆนะครับ ในบริเวณปั๊มหรือสถานที่ที่อย่าอยู่บนไหลทางนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่บนไหลทางแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีมากมายเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และประการสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเอ่อ ระเบียบกฎหมายนะครับ วันนี้ ต้องขอเรียนกับท่านนะครับว่า เจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ทหารนะครับทางหลวงขนส่งอะไรต่างๆ วันนี้เราได้ประชุมแล้วกำหนดมาตรการกันว่านะครับจะต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนอกจากจะไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วนะครับ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเมาแล้วขับนะครับ ก็ยังมีที่บางคนที่แบบมักง่ายนะครับขับรถย้อนสอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หรือขับรถ สวิสวาร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยัง ปรากฏอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ก็อยากจะขอเรียนว่า เทศกาลสงกรานต์นี้ก็คงจะ ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ผมอยากจะบอกนะครับว่า ชุมชนเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก วันนี้ถึงแม้ว่าทางราชการจะวาง ระเบียบวางมาตรการอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าชุมชนในหมู่บ้านนั้นน่ะมีมีความเข้มแข็ง คือทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับ แนะนำบุตรหลานลูกหลานนะครับ อย่าเมาสุรา อย่าขับรถรถ เอ่อ หวาดเสียวนะครับ
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัดนะครับถึงเวลาก็มาช่วยกันนะครับมาช่วยกันตั้งจุดต่างๆคอยแนะนำคอยบริการคอยดูแลอะไรต่างๆสั่งสอนลูกหลานต่างๆผมว่าอุบัติเหตุต่างๆก็จะลดน้อยลงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้นี่เกิดขึ้นที่ถนนสายรองนะครับหรือเกิดขึ้นระหว่างถนนสายหมู่บ้านกับหมู่บ้านหมู่บ้านกับตำบลเนี่ยมากที่สุดเลยครับ
ค่ะนี่ก็คือเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านคนนะคะด้านยานพาหนะสถานที่แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะรวมไปถึงการเคารพกฎระเบียบกฎหมายกฎจราจรนะคะไม่เฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญแบบนี้นะคะท่านผู้ว่าคะคุณผู้ฟังคะเราก็จะต้องรณรงค์และก็จะสร้างจิตสำนึกของเรานะคะทุกๆการขับขี่ทุกๆการเดินทางด้วยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นมาตรการป้องกันดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลที่จะมีวันพักผ่อนยาวอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะอีกหนึ่งงานนะคะที่ไม่นานเกินรอและก็เป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างความสุขให้กับเด็กๆนะคะนั่นก็คืองานวันเด็กแห่งชาตินะคะที่จะมีขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะก็คือวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะท่านผู้ว่าคะในส่วนนี้จังหวัดระนองเรามีความสุขที่จะมอบให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติปีนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคือวันเด็กนะครับถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญและก็มีความหมายมากเลยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้กำหนด คำขวัญนะครับว่า
ค่ะ
ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อนาคตนะครับ ก็เป็นคำขวัญที่มีความปรารถนาที่จะให้เด็กไทยเราเนี่ยนะครับในอนาคตนะครับเป็นเด็กที่ดีนะครับเป็นอนาคตของประเทศชาตินะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตที่ดีต่อไปนะครับสำหรับจังหวัดระนองนะครับในปีนี้ก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกับที่ผ่านๆปีที่ผ่านๆมานะครับปีนี้เราจัดงานให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นอีกครับครับมีการระดม ทุกหน่วยงานนะครับจัดกิจกรรมนี้ให้ขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเขตอำเภอเมืองก็ที่ โครงการบริหารส่วนจังหวัดนะครับเทศบาลเมืองระนองเทศบาลเมืองบางลิ้นนะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับให้เด็กเนี่ยได้ไปใช้
ค่ะ
ไปสนุกสนานนะครับมี
ค่ะ
มีกิจกรรมนะครับแสดงความสามารถมีเวทีนะครับมีของรางวัลให้กับเด็กๆที่ไปร่วมงานทุกๆคนนะครับก็อยากจะขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ มีลูกหลานวันนี้ให้ความสำคัญกับเด็กๆสักวันนะครับนะครับพาเด็กๆไปรู้ไปเห็นนะครับไปแสดงออกในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องนะครับให้เขาได้เป็น ปลูกฝังนิสัยที่ดีให้เขาเขาเพื่ออนาคตนะครับเขาจะได้จดจำในสิ่งที่ดีๆไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้ เอ่อเรื่องที่ ต้องน่าเอาใจใส่หรือว่าน่าปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำให้เด็กเห็นนะครับก็คือค่านิยม
ค่ะ
สิบสอง ประการนะครับซึ่งทางคณะรัฐบาลได้มอบไว้ให้กับ พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ผมอยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ย จะจดจำให้ได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
นอกจากจดจำให้ได้แล้วนะครับก็ ปฏิบัติด้วยนะครับเอาไปปฏิบัติ ตัวเองปฏิบัติชวนเพื่อนฝูงปฏิบัตินะครับชวนคนที่รอบตัวปฏิบัตินะครับก็จะทำให้สังคมแล้วก็บ้านของเราเนี่ย นะครับมีความสุขน่าอยู่มากๆเลยครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะน้องๆปฏิบัติตัวเป็นเด็กดีนะคะและก็อย่าลืมคำขวัญประจำปีนี้ด้วยนะคะความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนะคะจำได้ขึ้นใจนำไปปฏิบัติจริงนะคะรับรองว่าจะดีต่อตัวเราทุกคนและก็ดีต่อสังคมรอบข้างนะคะหนึ่งปีก็มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะกับวันที่จะให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติก็คือวันเด็กของวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนไปนะคะไปร่วมกิจกรรมกันได้ในสถานที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเทศบาลเมืองระนองและก็เทศบาลเมืองบางริ้นด้วยนะคะรวมไปถึงที่อื่นๆด้วยนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆหนูๆนะคะได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆและก็อย่าลืมนะคะเก็บของขวัญและก็มีความสุขกันทั่วหน้าด้วยก็แล้วกันนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆนะคะที่เรานำมาฝากผ่านทางรายการผู้ว่าพา ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูถึงเรื่องภารกิจงานด้านการพัฒนาจังหวัดระนองนะคะที่ท่านผู้ว่านะคะเกี่ยวกับเรื่องของการกระจายรายได้เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดระนองค่ะกับโครงการตลาดนัดชุมชนนะคะตรงนี้ ท่านผู้ว่าพอจะเล่าให้เราได้ฟังกันสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าการดำเนินการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่กระทรวงมหาดไทยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจัดให้มีตลาดนัดชุมชนขึ้นนะครับก็คือตลาดนัดที่พูดง่ายๆว่าวันนี้เรามีตลาดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดตามปกติหรือว่าตลาดนัดทั่วๆไปแต่ว่าตลาดนัดชุมชนนี้ก็อยากให้พูดง่ายๆว่าจัดเพิ่มขึ้นนะครับโดยอาจจะเพิ่ม วันเวลานะครับหรือว่าอาจจะเพิ่มตลาดที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้มากขึ้นขยายมากขึ้นนะครับเวลาซื้อขายมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ปลูกพืชไร่ผักหญ้าต่างๆเนี่ยมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าให้เพิ่มมากขึ้นรวมทั้งผู้ที่ประกอบการสินค้าโอท็อปต่างๆเนี่ยวันนี้ผลิตสินค้าได้เยอะครับแต่ว่าช่องทางทางการตลาดที่จะส่งเสริมการขายเพื่อให้ได้กำไรกลับคืนมาผลิตสินค้าต่อเนี่ยนะครับยังยังไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นจังหวัดก็เลยได้ร่วมกับทุกส่วนราชการนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตลาดนัดชุมชนขึ้นนะครับ ตลาดนัดนี้ชื่อว่าตลาดนัดชุมชนนะครับ จัดขึ้นในสัปดาห์แรก แล้วก็สัปดาห์ที่สามของทุกเดือนนะครับโดยจัดในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณที่จัดนะครับก็จะบริเวณเอ็นเอ็น
ค่ะบริเวณ
หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
ระนองนะครับ
ค่ะ
ก็ในงานนี้ก็จะมีสินค้าที่มาจากพี่น้องประชาชนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรหรือว่าสินค้าอุตสาหกรรมโอท็อปอะไรต่างๆนะครับเรียกว่า พี่น้องประชาชนนำมาจำหน่ายถึงสถานที่ที่ที่ให้คนจัดซื้อเนี่ยครับโดยไม่ต้องผ่านพี่น้องคนกลาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสินค้าก็จะเป็นสินค้าที่สดๆนะครับผลิตออกมาใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ก็เป็นสินค้านะคะจากพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะที่จะนำมาส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะ อย่าลืมค่ะเปิดตลาดกันวันแรกนะคะในวันที่ แปด และก็วันที่ เก้า มกราคมนี้ และหลังจากนี้นะคะเราพบกันได้ทุกพฤหัสและก็ศุกร์สัปดาห์ที่หนึ่ง และก็สัปดาห์ที่สาม ของเดือนนะคะ ที่ลานหน้าโอท็อปองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะคุณผู้ฟังคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟัง ให้ชาวจังหวัดระนองได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะคะกับรายการผู้ว่าพาคุยค่ะ กลับมาติดตามรับฟังรายการผู้ว่าพาคุยได้ทุกๆวันพุธ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนายสุริยันต์กาญจนศิลป์และทีมงานสวทระนองขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ